นี่ไง ไอ้โรมที่บอกว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมภูเก็ตได้ง่ายๆแค่เลือกสสก้าวไกลนี่ไง นี่ไง อ่าสสก้าวไกลมาละท่านผู้ชมหลังจากน้ำท่วมไปนะ จนทหารจนอะไรก็ช่วยประชาชนไปจนเสร็จจนอะไรกันหมดแล้วมาละไปเที่ยวเมืองนอกมาละกลับมาจากดูงานมาละ มายืนแช่น้ำจ่องหนึ่ง <laughs> เออดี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 นะเออเอา สมัยหน้าก็เลือก เลือกอีกเลือกอีกนะคนภูเก็ตนะ คนภูเก็ตยังไม่ตาสว่างเท่าไหร่นะ เออเลือกกันอีกเลือกกันอีกเลือกเยอะๆเลือกเยอะๆเอากันให้ทั้งหมดทั้งจังหวัดนั่นแหละนะ เออคนภูเก็ตนะแล้วสมัยหน้ามันจะได้ท่วมหนักกว่านี้ <laughs> ท่วมหนักแล้วใครมาช่วยต่อทหารก็มาช่วยเหมือนเดิมนะ เออ นะ แหมพูดมาได้ไงวะเลือกแก้ปัญหาน้ำท่วมแค่เลือกสส ก้าวไกลอืม เป็นไงล่ะ นะแก้ได้ไหมล่ะนะครับท่วมถึงคอหอยอ่ะบางคนเนี่ยโอ้โหน่าสงสารนะบางคน อ่าท่วมโกดังสินค้า นะครับจนก็เรียกว่าอะไรเสียหายเป็นมูลค่าสิบล้านอ่ะเออแบบของนี่ลอยองตรงเองเตงนะ เออ นะเป็นก็แบบเขาพวกขายออนไลน์อ่ะเขาก็จะมีแบบโกดังเก็บสินค้าใช่ไหมเออปรากฏน้ำท่วมเสียหายหมดเลย นะก็ทหารนี่แหละก็ไปช่วยนะครับไปช่วยกวาดโคลนนะไปช่วยขนของนะ เออ นะจนเขาน้ำก็ท่วมเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่นะโอ้ยคนภูเก็ตอืม นะก็หวังว่าคนภูเก็ตจะตาสว่างสักทีนะ เออ นะครับก็ไม่รู้ว่าคนภูเก็ตจะตาสว่างหรืออะไรแต่เอาจริงๆนะไอ้ก้าวไกลมันชนะได้เพราะว่าตัดคะแนนกันเองด้วย นะก็มันมีพรรคพวกพรรคเพื่ออะไรนะรวมไทยสร้างชาติกับอะไรพรรคอะไร มันตัดคะแนนกันเองอ่ะก็เลยแพ้เขาถ้ารวมกันคะแนนก็จะสู้เขาได้ นะแต่นี่ไปตัดคะแนนกันเองนะครับก้าวไกลก็เลยชนะ เออนะ นะก็หวังว่าคราวหน้านี้นะเออนะครับคนภูเก็ตจะตาสว่างนะ นะเออจะได้ อันนี้นะครับเออ มีแต่ทหารทั้งนั้นเลยที่ลงไปช่วยนะ เออ นะครับตอนช่วงตอนท่วมใหม่ๆอ่ะโอ้โหท่วมเมื่อ อะไรเมื่อสี่ห้าวันก่อนเนี่ยนะ โอ้มีแต่ทหารนี่ลงไปช่วยอันดับแรกมีทั้งเอารถไปช่วยมีทั้งเอาเรือไปช่วยนะลงไปช่วยก็มีนะลงไปเดินช่วยก็มีนะครับ สารพัดที่จะช่วยนะส่วนไอ้ก้าวไกลนี่มาที่หลังเพื่อน นะครับมาเดินจุ่มน้ำสองเท้าแล้วก็นะมาถ่ายคลิปจุ่มน้ำ เออนี่นะท่านผู้ชมนะ
ปัจจุบันยังไม่มีกระสอบทรายหรือ
เออ นะนี่
ห้องมา
ถ้าเกิดว่าเป็นสสพรรคอื่นมาทำแบบนี้นะโดนด่าเละ
ทีมงานจะติดต่อประสานงาน
นะครับมาเดินจุ่มเท้าสองทีแล้วโดนด่าเละแน่นะโอ้ไปไหนอยู่ทำอะไรอยู่ทำไมมาช่วยภูเก็ต นะโดนด่าเละตุ้มเป๊ะ นะอ่ะแสดงว่าคนภูเก็ตเนี่ยยังไม่ตาสว่างเท่าไหร่
จากซอยหนึ่ง
นะครับก็ยังเชื่อไอ้โรมอยู่คิดว่าเลือกสสก้าวไกลแล้วมันจะแก้ได้
การน้ำท่วมนะครับ
นะน้ำท่วม
วันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมแล้ว
เออ มันแก้ไม่ได้หรอกครับน้ำท่วมนะมันมันท่วมมันก็คือยังไงก็ท่วมมันแหละ
น้ำไหล
เออไปหาเสียงหลอกชาวภูเก็ต
เนี่ยท่วมเป็น
นะบอกโอ้แค่เรียกก้าวไกลน้ำก็หายท่วมเป็นเทวดาเหรอ
ปัจจุบันยังไม่มี
มึงสั่งให้น้ำหายท่วมได้เหรอ
งานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือแก้
นะ มึงเป็นมึงเป็นอะไรมึงมึงไปสั่งน้ำให้ไม่ให้ท่วมได้มึงเป็นอะไรมึงเป็นเทวดาไง
ช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนใน
นะ เออมันท่วมมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแต่อยู่ที่ว่าท่วมแล้วเนี่ยนะฮะจะช่วยเหลือประชาชนทันท่วงทีหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อยู่ที่ซอยป่าสักซอย
นะครับ โอ้ไปหาเสียงหลอกคนภูเก็ตคนภูเก็ตก็ไม่ตาสว่างนะ
สถานการณ์น้ำท่วม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ